ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอเค สำหรับพี่ทุกคนที่เข้ามาแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามา test เสียงด้วยกันนิดนึงนะคะ สำหรับทุกคนที่ถ้าได้ยินเสียงไพลินชัดเจนนะคะ รบกวนช่วยไพลินพิมพ์ 111 ให้หน่อยนะคะ สำหรับวันนี้เนาะไพลินเข้ามาไลฟ์สายนิดนึงนะคะ โอเค ช้าหน่อยนึง แต่มาช้าดีกว่าไม่มา พี่ทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็คือ ถ้าเสียงไพลินชัดเจนเนาะช่วยไพลินพิมพ์เสียงชัดเจนให้หน่อยเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ ขอดูนิดนึง พี่ทุกคนที่ถ้ามีเพื่อนเล่นหุ้นมีกลุ่ม Facebook มีกลุ่ม LINE ที่เป็นเพื่อนที่เล่นหุ้นด้วยนะคะ ก็ฝากพี่ทุกคนแชร์ให้ด้วยนะคะ น่า <coughs> เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะพัฒนาไปด้วยกัน โอเค เดี๋ยวพายจะมีการสลับหน้าจอนิดนึงเนาะ จะได้ให้ทุกคนนะคะ เห็นกราฟของ homily ขอเปิดเป็น template ที่พาลินใช้อยู่ประจำกันนะคะ ตึง <coughs> เทตรงนี้ ได้เลยตอนนี้นะคะพาริมีสลับหน้าจอเนาะให้ทุกคนนะคะเห็นกราฟของ homily นะเสียงพารินชัดเจนพิมพ์111เนาะ หน้าจอของพารินชัดเจนพิมพ์222แล้วก็สำหรับพี่ทุกคนที่พร้อมที่จะฟังไลฟ์ด้วยการพิมพ์333ได้เลย <coughs> โอเคสวัสดีค่ะพี่มนที เยี่ยมมากเลยนะขยันมากมากนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์หุ้นก่อนตลาดด้วยกันไม่แน่ใจว่าพี่ทุกคนเมื่อวันเป็นไงบ้างเนาะ เดี๋ยวพารินระหว่างที่เรารอพี่ๆคนอื่นเดี๋ยวพารินจะเปิดกราฟของ SET Index ให้ดูนิดนึง เห็นได้ว่า SET Index นะคะเมื่อวันเป็นไงบ้างถือว่า ลงค่อนข้างเยอะเนาะนะพี่ทุกคนยังถือหุ้นเยอะอยู่หรือเปล่า <coughs> ถ้าสำหรับพี่ทุกคนที่บอกว่าเราถือหุ้นเยอะลงดูนะหุ้นของเราตอนนี้ เป็นยังไงบ้างเนาะเช่นสัญญาณต่างๆยัง พอไว้อยู่ไหมคะ ถ้าสัญญาณต่างๆยังโอเคเนาะก็ถือต่อได้ <coughs> แต่ว่าถ้าสัญญาณไม่ดีและสัญญาณเริ่มไม่โอเค เราก็ต้องทำอะไรเราก็ต้อง
เยอะอยู่หรือเปล่า
ได้ ขอตั้ง iPad นะ มี1 1 1 2 2 2มาแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะพารินจะ ขอ เริ่มเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่วิทุคุณยินดีต้อนรับพี่ทุกคนเข้าสู่รายการวิเคราะห์หุ้นก่อนตลาดเปิดกับอาจารย์พลอยไพลินนะคะ สำหรับวันนี้คือวันที่ 9 เดือน 8 ปี 2023 สำหรับวันนี้คือวันพุธเนาะขอบคุณมากนะคะสำหรับพี่ทุกคนที่เข้ามาติดตามรายการของพาลินในวันนี้งั้นสำหรับรายการของวันนี้พี่ทุกคนฟังแล้วชอบนะคะคิดว่า อาจารย์ไพลินสอนดีแล้วก็ชอบฟังอาจารย์ไพลินสอนก็ต้องฝากพี่ทุกคนช่วยกันนะคะแชร์ต่อให้เพื่อนที่เล่นหุ้นด้วยนะคะ งั้น สำหรับวันนี้สิ่งแรกที่เราจะดูคือแน่นอนเราก็ต้องมาดูนะคะสำหรับกราฟของดาวโจนส์ก่อนนะคะก็ถือว่าถ้าเรามาดูลักษณะอย่างนี้สิ่งที่เรามองเห็นคือ ดูช่องข้างบนเนาะที่พานิให้เราดูมีอะไรบ้างมีสำหรับ homily เดี๋ยวพารินสลับหน้าจอทุกคนเห็นไหม ถ้าทุกคนเห็นหน้าจอของพารินตอนนี้นะคะเป็นกราฟของดาวโจนส์อยู่ก็พิมพ์555ให้พารินหน่อยเนาะ reset ทีนึงเผื่อมีพี่คนไหนที่โอเคเข้ามาแล้วเนาะเหมือน เน็ต delay อย่างนี้จะได้รู้นะคะ เห็นหน้าจอของพารินเป็นกราฟของดาวโจนส์นะคะก็ พิมพ์555ให้พารินหน่อย เนาะ นะที่นี่นะคะเรามาดูเพราะว่าภายในดูจาก iPad น่าจะโอเคอยู่ homily Position ที่ภายในให้เราดูสิ่งแรกคือเราดูตรงนี้ที่นี่คืออะไรคือ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมอะไร ถ้าเป็นสามเหลี่ยมสีเดี๋ยวก่อนนะถ้าตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมสีฟ้าชี้ขึ้นคือสัญญาณอะไรคะสัญญาณกลับตัวเป็นเทงขาขึ้นถ้าเป็นสามเหลี่ยมสีชมพูฉีดลงคือสัญญาณกลับตัวเป็นเทงขาลงนอกจากนั้นที่เราดูคือมีอะไรบ้าง เราดูนะคะเทปสีเหลืองกับเทปสีขาวเทปสีเหลืองก็คือ แนวโน้มระยะกลางลงอยู่เทปสีขาวคือแนวโน้ม ระยะกลางขึ้นอยู่ อีกอันนึงสังเกตดูเนาะที่นี่เขามี3เส้นเส้นสีขาวเส้นสีเหลืองกับเส้นสีเขียว3เส้นนี้ดูเป็นอะไรได้คะดูเป็นแนวรับแนวต้านได้ พอเรามาดูนะคะลักษณะอย่างนี้ก็คือเราจะเห็นได้ว่าที่นี่เนาะ แท่งล่าสุดตรงนี้ ดาวโจนส์เมื่อคืนต้องมองว่า เขาก็ลงมาเยอะนะ สุดท้ายมีการเต้งขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ที่นี่นะคะถือว่าเป็นจุดที่เราอาจจะเห็นได้ ค่อนข้างชัดเจน ดูจากไส้เทียนเป็นไงบ้างคะ <coughs> ไส้ที่อยู่ที่ข้างล่างนะคะถือว่า ยาวมากก็คือเขาลงเลงนะ ลงเลงเสร็จแล้ว แล้วก็เต้งขึ้นมา ที่นี่ราคายังคงยืนอยู่เหนือเส้นสีเหลืองก็คือแนวรับระยะกลางสำหรับ homily Position ได้ที่นี่นะคะ เส้นสีขาวที่อยู่ข้างบนก็จะเป็นแนวต้านเส้นสีเหลืองแนวรับเส้นสีเขียวก็จะเป็นแนวรับด้วยเนาะอีกอันนึงมาสังเกตดูตรงนี้คืออะไร pattern 49เจออะไร เจอเลข6ของ pattern 49ขาลง ถ้าที่นี่นะคะสมมุติว่าถ้าเขาลงต่อเนาะเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาอาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะเจอเลข9หรือเปล่า ถูกไหมถ้าเขาลงมาอีกประมาณ3วัน ลงมาใกล้ๆเส้นสีเขียวเจอแนวรับด้วยแสดงว่าอะไร ถือว่าเป็นแนวรับที่ ค่อนข้างสำคัญเจอแนวรับสำคัญแล้วก็เจอเลข9ของจุดสิ้นสุดของแนวโน้ม ขาลงนะคะเขาก็อาจจะเป็นสัญญาณที่เขาจะกลับตัว เต้งขึ้นมาก็ได้ ทุกคนต้องเข้าใจว่าแนวโน้มดาวโจนส์ยังโอเคอยู่นะคะ มาดูช่องที่2 MJ ที่เราดูกัน หลังจากที่ J มีการตัดลง MACD ถูกไหม ที่นี่นะหลังจากตัดลง MACD เส้นศูนย์ของ MACD แสดงว่าสำหรับดาวโจนส์เขาเริ่มเข้าสู่ช่วงเวลาที่อ่อนแอ ที่นี่นะคะเส้น J อยู่ใต้เส้นศูนย์ของอะไรอยู่ใต้เส้นศูนย์ของ MACD แล้วก็ MACD คือแท่งสีแดงก็คือ โมเมนตัมอะไรคะ โมเมนตัม ขาลงอยู่ มาดูอีกอันนึงที่พานี้ให้เราดูคือ DE D แท่งนี้คือแท่งเขียวเงินออก เงินออกต่อเนื่อง แล้วก็เรามาดูรายใหญ่ รายใหญ่สำหรับดาวโจนส์ก็ถือว่า มีค่ามาหน่อยนึง แล้วก็ลดลงอีกแล้ว รายใหญ่ก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย10วันของเขาด้วย ถือว่าแนวโน้มระยะกลางของดาวโจนส์ยังพอไหวเนาะนะแต่เขาอยู่ในช่วงเวลาที่เป็นการโยกตัว ที่นี่โยกตัวเสร็จนะคะ สิ่งที่เราต้องติดตามดูก็คือ โยกตัวเสร็จแล้วนะเขาจะ แนวรับจะรับได้ไหม ถ้าแนวรับรับได้ เขาก็อาจจะมีโอกาสเป็นยังไงบ้างคะ น่ะเต้นกลับขึ้นมาก็เป็นไปได้ ที่นี่ก็ลงดูนะคะ ที่นี่ที่เราดูสำหรับดาวโจนส์ต่อมาเรามาดูสำหรับ nasdaq ดูจาก nasdaq ช่องที่1ก่อน สังเกตดูนะ สามเหลี่ยมสีฟ้าชี้ขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ นะตั้งแต่แถวๆนี้ถูกไหม โอเค เหมือนเมาส์พาลินหายตรงนี้นะคะ ที่นี่ทุกคนดูเมาส์ของพาลินเนาะ สามเหลี่ยมสีฟ้าชี้ขึ้น สัญญาณกลับตัวเป็นแท่งขาขึ้น หลังจากนั้นคือ nasdaq ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่าแท่งล่าสุดตรงนี้เป็นไงบ้าง สังเกตดูเนาะ ที่นี่นะคะ แท่งล่าสุดแท่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ เจอ pattern 49ขาลง เลขนี้คือเลขอะไร 5 เลข 5 ก็ต้องมองว่าถ้าเขาหลุดเส้นสีเขียวเส้นชีวิตตรงนี้ โอกาสที่เขาจะลงไปอีกเจอเลข 9 เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ งั้นทุกคนมาสังเกตดู ตามเราบอกเนาะก็คือสมมุติว่าเรามาดูนะคะดูแนวรับแนวต้าน คือถือว่าแท่งไหนแท่งนี้แต่ก่อนนะพันจะให้เราดูสำหรับ จุดนี้ที่นี่นะคะ ราคา high ของแท่งนี้ถ้าเราตีเส้นหนึ่งเส้น เส้นนี้ก็จะตูเป็นแนวรับสำหรับ nasdaq ลงมาเจอแนวรับของอะไร แนวรับของ high ที่พาลินพูดถึง high ตรงนี้ แล้วก็แนวรับของเส้นสีเขียวของ homily Position บอกว่า น่าลุ้นไหมนะคะ ก็ถือว่าก็ น่าลุ้น ลุ้นดูว่าเขาจะ เต้นขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าถ้าหลุดก็ถือว่าสัญญาณก็ไม่ดีเลยนะ ช่องที่ 2 MJ ของ nasdaq มีการตัดเส้นศูนย์ลงมา แล้วก็ที่นี่นะคะ MACD แท่งแดงมุมด้านขาลง สัญญาณคือถือว่าให้เราโลดูก่อน เงินก็ออก แล้วก็เรามาดูสำหรับรายใหญ่สีแดงสั้นลงเรื่อยๆเนาะรายใหญ่ลดลงเรื่อยๆ รายใหญ่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย10วันของเขา นี่คือที่เราดูกันสำหรับ nasdaq ต่อมามาดู S&P 500 Index S&P 500 Index คล้ายๆกัน ถูกไหม ที่นี่สามเหลี่ยมสีฟ้าชี้ขึ้น สัญญาณกลับตัวเป็นแท่งขาขึ้น หลังจากนั้น มีหลุดบ้างแต่ก็เด้งกลับขึ้นมาในระยะเวลาสั้นๆ ถือว่าเส้นสีเขียวของ homily Position ตรงนี้ เราบอกว่า มองเป็นอะไรมองเป็นแนวรับที่สำคัญได้ไหม แน่นอนนะคะสำหรับแนวรับตรงนี้นะคะดูได้อยู่ค่อนข้างสำคัญมากที่นี่ก็ลงมาเจอแนวรับแล้ว นะคะ MJ J อยู่ใต้เส้นศูนย์ MACD มองมาด้านขาลง DE ล่ะ DE คือแท่งเขียวเงินออกต่อเนื่องหลายวันมาก แล้วก็เรามาดูสำหรับ รายใหญ่ก็มีการลดลงต่ำกว่าค่าเฉลี่ย10 วันของรายใหญ่ด้วย ระยะกลางโอเคแต่สิ่งที่เรามองเห็นคือเขากำลังโยกตัวอยู่ การโยกตัวนะคะเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะลงอีกไหม สมมุติว่า ถ้าเขาลงอีก หลุดแนวรับเงินออกอีกรายใหญ่ไม่เข้าเลย ก็ต้องมองว่าโอกาสที่เขาลงจะเยอะ แต่ตอนนี้เราก็น่าจะต้องติดตามวันนี้อีกทีหนึ่งไหมติดตามอีกแท่งหนึ่งว่าแนวรับเขาจะรับได้ไหมเนาะ นี่ที่เราดูการ S&P 500 Index ต่อมาเรามาดูสำหรับกราฟของ SET Index กัน ขอทำเป็นคำถาม ดูจากกราฟของ SET Index ละ ที่นี่นะคะ ทุกคนมองว่า SET Index วันนี้ เป็นยังไงบ้าง นะคะ โอกาสลงมากกว่าหรือว่าโอกาสเด้งมากกว่า มีแนวรับสำคัญไหมตรงนี้ pattern 49เป็นยังไงบ้าง พานิมาดู CD ให้เราดูเดี๋ยวก่อนนะจะกด CD ไม่เป็นไร CD ที่ดูแนวรับแนวต้านเดี๋ยว พานิอยากจะให้เราดูอันนี้ก่อนดีกว่า ดูที่เป็น Extended Golden Section ที่พารินเคยดีไว้เนาะ ตรงนี้ 1520 หลุดไปแล้ว 1518 ถามว่า 1518 ตรงนี้ดูเป็นแนวรับได้ไหม ก็ดูเป็นแนวรับได้เหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยใช้ 1518 ดูเป็นแนวรับ ถูกไหมคะ นะต้องมองว่าแนวรับถัดไปอีกอันหนึ่งคือแนวรับที่ค่อนข้างเหมือนมีนัยสำคัญก็จะอยู่ที่ประมาณ 1510 ก็คือสำหรับแนวรับของ SET Index 1510 ถ้ารับไม่ได้เขาอาจจะเป็นไปได้ว่าลงไปถึง 1500 แล้วก็ถัดไปอีก 1497 ประมาณนั้น ที่นี่ที่พานิให้เราดูก็สำหรับ Extended Golden Section งั้นสังเกตดู ราคาหลุดอะไร หลุดเส้นสีเขียว ราคาปิดหลุดเนาะ แล้วก็pattern 49เลข3ถามว่าโอกาสที่เขา ลงเป็นไปได้ไหม ก็น่าจะเป็นไปได้ แต่เราไม่แน่ใจว่าเขาจะมีการเด้งหรือเปล่า เราอาจจะต้องอยู่นิ่งๆรอดูก่อน MJ จะชัดเจนมาก J มีการตัดลงเส้นศูนย์ของ MACD โน MACD แท่งสีแดงโมเมนตัมขาลง อีกอันหนึ่งก่อนหน้านี้พารินก็บอกว่าถ้าตูจะสำหรับเส้นเด็ดคือถ้าตูจะราคากับ เส้น J เนาะ MJ ตรงนี้เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเป็นสัญญาณอะไร เขามีสัญญาณถือว่าเรียกว่า สัญญาณ bearish divergence ถูกไหม มี bearish divergence เกิดขึ้น หลังจากนั้น SET Index ก็ค่อยๆลงมา มาดูเงินทุน SET Index เงินเข้าหรือว่าเงินออก ดูจากตอนนี้เห็นได้ชัดเจนมาก เงินออกเนาะแท่งล่าสุดคือแท่งเขียว เงินออกแล้วก็แท่งเขียวหนาไหมก็ถือว่ามีการหนาขึ้นนะเงินไหลออกตรงนี้คือ มากขึ้น มาดู MCD ของ SET Index มีเด็กสีเหลืองมีเด็กคนที่เล่น day trade ต่อมาเรามาดูสำหรับ SET 50เดี๋ยวดู SET 50เซนเนาะถ้าพี่ทุกคนที่มีหุ้นตัวไหนที่อยากจะทำนะคะก็พิมพ์ชื่อหุ้นเนาะราคาที่ซื้อสไตล์การเล่นหุ้นมาได้นะคะเดี๋ยวพารินจะช่วยพี่ทุกคนนะคะดูหุ้นที่พี่ทุกคนอยากจะทำแต่ก่อนที่เรามาดูหุ้นรายตัวตรงนี้ SET 50คำถามของพารินคือ ทุกคนมองว่า SET 50ตอนนี้ เราต้องวิเคราะห์ยังไงคะ 1วิเคราะห์อะไรก่อน เราก็ต้องวิเคราะห์แนวโน้มก่อนเนาะ วิเคราะห์แนวโน้มเสร็จแล้ว 2เราต้องดูอะไร เราก็ต้องดูว่า ตอนนี้โอกาสขึ้นมากกว่าหรือว่าโอกาสลงมากกว่า แล้วก็สัญญาณต่างๆนะคะเป็นยังไงบ้างถูกไหม ดู SET 50ละถ้าทุกคนมองว่า SET 50แนวโน้มยังพอไว้ พิมพ์111คนที่คิดว่า ไม่ได้โอกาสลงมากกว่าพิมพ์222ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ นะพี่ทุกคนที่เข้ามาแล้วเนาะ <coughs> ช่วงเวลานี้เหมือนพาลินไลฟ์นะคะไม่ค่อยตามเวลาที่พาลินตั้งไว้นะคะยังไงเดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 วันนะพาลินก็จะกลับมาไลฟ์ตามปกติแล้วนะทุกวันที่ตลาดเปิดนะคะก่อนตลาดเปิด 8 โมงครึ่งมาไลฟ์เนาะเลยพี่ทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังรายการของพาลินครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ SET 50แนวโน้มระยะกลางขาขึ้นอยู่ตรงนี้เส้นสีเขียวของ homily Position ตูเป็นอะไร homily Position ตรงนี้ตูเป็น แนวรับเนาะ แนวรับตรงนี้นะคะถ้าเขารับได้ก็อาจจะมีโอกาสเด้ง เรามาดูช่องที่2คืออะไร MJ J ตรงนี้มีการตัดลงเส้นศูนย์ของ MACD MACD เป็นยังไงบ้างคะ MACD คือโมเมนตัมขาลงเงินก็ออก รายใหญ่ MCD มีแต่สีเหลืองมีแต่คนที่เล่นอะไรมีเด็กคนที่เล่นเดท <coughs> <coughs> นะคะ อันนี้ก็คือที่เราดูกันสำหรับ SET 50ต้องบอกว่าสำหรับพี่ทุกคนที่ถ้ามีเล่นทีเฟดด้วย เราก็จะใช้ กราฟของ homily เนาะมาดูแนวโน้ม ดูทิศทางจับจังหวะซื้อขายได้นะคะ นี่คือที่เราดูกัน index ต่างๆ ต่อมานะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะพารินจะให้เราดูหุ้นอเมริกันนิดนึงเนาะจริงๆแล้วถ้าสำหรับพี่ทุกคนที่มีติดตาม Facebook หรือว่า YouTube ของพาริน นะคะ YouTube พารินที่พารินมีการอัพคลิปก็จะมีพูดถึงหุ้นอเมริกาด้วย เรามาดูสำหรับเทสลา เทสลาเคยขึ้นมาเยอะมาก จากที่นี่ขึ้นถึงข้างบนรอบนี้ ก่อนรอบนี้นะคะยังมีจากข้างล่างที่นี่ขึ้นถึงข้างบน หุ้นแต่ละตัวเขาจะมีจังหวะของเขา เขาไม่ใช่บอกว่าขึ้นทุกวันเนาะ นะ มีขึ้นบ้าง แล้วก็มีการย่อบ้าง แล้วก็มีขึ้นนี้ แล้วก็มีการย่อ ถ้าเราอยากจะทำกำไร <coughs> ถ้าเราอยากจะทำกำไรสิ่งที่เราต้องทำคืออะไร เราต้องซื้อต่ำ ขายสูง ซื้อต่ำ ขายสูง ซื้อถูกขายแพง ถูกไหม ที่นี่นะคะก็คือต้องมองว่าเทสลาคือ เขามีอะไร มีสามเหลี่ยมสีชมพูฉีดลงละ สัญญาณกับตัวเป็นเทรนขาลงสำหรับระยะกลางแล้ว นอกจากนั้น pattern 49ตรงนี้เจอเลขอะไร เลข6เนาะโอกาสที่เขาลงอีกเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ค่อนข้างเยอะ J ตัดลงเส้นศูนย์ของ MACD ตั้งแต่ตรงนี้ ที่นี่เนาะแม้แต่เส้น J มีการชิดขึ้นเรื่อยๆ แต่เขาก็ยังคงอยู่ใต้เส้นศูนย์ DE แท่งเขียว <coughs> ตรงนี้คือ เงินไหลออก เงินออกต่อเนื่องเลย รายใหญ่ละ รายใหญ่ก็ลดลง นะเราเปรียบเทียบดู ถูกไหม ก็คือไม่ว่าพี่ทุกคนเล่นหุ้น ตลาดไหน ถ้าเรามีซอฟต์แวร์ homily มีข้อมูลของตลาดนั้น เราก็สามารถดูหุ้นรายตัวสำหรับตลาดนั้นได้นะคะในตอนนี้สำหรับซอฟต์แวร์ของเราสมมติว่าถ้าคุณที่บอกว่า เราอยากจะ เช่น เราสนใจเล่นหุ้นฮ่องกง นะซอฟต์แวร์ของเราก็ดูได้ นอกจากนั้นสำหรับคนที่อยากจะเล่นหุ้นเวียดนามเนาะหรือว่าโอเคเกาหลีได้นะคะ หรือสำหรับคนที่จะเล่นหุ้นจีนนะซอฟต์แวร์เวอร์ชันคลาวด์ของเรา ก็มีขอแค่ทุกคนซื้อ Data ของประเทศนั้นนะคะ เนาะงั้นต่อมาเลยเดี๋ยวพันจะมาดูสำหรับหุ้นไทยนิดนึง วันนี้นะคะพารินโคดูหุ้นที่เมื่อวันที่อยู่ที่ Top 10 ก็คือหุ้นที่มีการเปลี่ยนมือค่อนข้างสูงอาจจะดูแค่ประมาณ 5 ตัวเนาะ หุ้นตัวแรกนะคะเรามาดูสำหรับหุ้น NC หุ้น NC เป็นหุ้นที่เคยขึ้นมาเยอะมากนะ มีสมาชิกพาลินซื้อหุ้นตัวนี้กำไรค่อนข้างเยอะในรอบนี้นะคะ ในแถวๆนี้เนาะ จากที่นี่นะคะ แต่หลังจากนั้นเราจะเห็นแล้วว่า เขาก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเราซื้อตรงนี้แล้วก็มาขายแถวๆนี้ เราก็น่าจะกำไรเยอะเหมือนกันสำหรับตอนนี้สำหรับ NC เนาะสังเกตดู <coughs> หนึ่งคือเขาเปลี่ยนเป็นเทรนขาลง ถูกไหมคะเขาเปลี่ยนเป็นเทรนขาลง แล้วก็มี pattern 49ขาลงเลข9หลังเลข9ไม่เด้งเรียกว่าจุดต่ำสุดล่าช้า เป็นหุ้นที่อะไร เป็นหุ้นที่อ่อนแอ เจอ pattern 49เลข1อีกที่นึงลงอีกตอนถึงเลข5โอกาสที่เขาลงไปเจอเลข9เป็นไปได้เยอะเหมือนกัน MJ เส้น J ตัดลงเส้นศูนย์คง MACD MJ ให้อยู่นิ่งๆ เงินก็ออก รายใหญ่ก็ลดลง แล้วก็สีเขียวคุณติดหุ้นตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ คุณติดหุ้นอยู่ที่ 65%ถามว่าคุณติดหุ้นเยอะไหม เยอะ หุ้นที่เปลี่ยนเป็นแทงขาลง หุ้นที่มีเงินออก หุ้นที่รายใหญ่ออก หุ้นที่คุณติดต่อเยอะ นะ indicator ต่างๆ ให้เราอยู่นิ่งๆ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร เราก็ต้อง ถือเงินสดมัดมือไว้ อันนี้สำหรับหุ้นตัวนี้ NC ต่อมาหุ้นตัวนี้นะคะ PROUD Proud ถูกไหม หุ้นตัวนี้เมื่อวันพารินก็มีตู เพราะว่าเมื่อวันน่าจะมีพี่ที่ทำถึงเหมือนกัน พารินก็บอกว่าหุ้นตัวนี้เล่นค่อนข้างยากเนอะสี่อย่าง แล้วก็พารินมีตีแนวต้านตรงนี้ด้วยแต่ต้องมองว่าเมื่อวันเขาก็ขึ้นมาใกล้ถึงแนวต้านตรงนี้แล้ว แต่ยังไม่ถึงนะ ต้านตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ 2.2 เมื่อวัน high สุดอยู่ที่2เอ้ยเดี๋ยวก่อน เมื่อวัน high สุดอยู่ที่ 2.16 ถูกต้อง ขึ้นได้ถึงแนวต้านที่เราพูดถึงแล้วนะคะ ต้านตรงนี้ถ้าไม่ได้โอกาสที่เขาจะย่อค่อนข้างเยอะมาก อีกอันนึงสังเกตดู ราคาห่างจาก ริบบิ้นห่างจาก homily position ค่อนข้างเยอะมาก โอกาสย่อเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้เยอะเหมือนกันถามว่าถ้าเราไม่มีตรงนี้เป็นจุดซื้อของเราไหม แน่นอนที่นี่นะไม่ใช่จุดที่เราสามารถเข้าซื้อ ใต้หน้ามีชีวิตของเราขึ้นสีแดงสัญญาณ overbought ในระยะสั้น MJ โอเคอยู่เนาะ <coughs> ดีเงินก็เข้ารายใหญ่ก็มี แต่ก็คือ ติดแนวต้านมีสัญญาณ overbought เนาะ ต่อมาหุ้นตัวนี้ TH คำถาม ดูจาก TH แล้วทุกคนมองว่าแนวโน้มเป็นขาขึ้นหรือขาลงคะ ถ้าคิดว่าขาขึ้น พิมพ์ขาขึ้น ขาลงพิมพ์ขาลง ถ้าคิดว่าแนวโน้มขาขึ้นพิมพ์แนวโน้มขาขึ้นเนาะคิดว่าแนวโน้มขาลงก็พิมพ์ว่าแนวโน้มขาลงนะคะแนวโน้มตัวอะไรดูเทปสีเทปของ homily Position เทปสีขาวแน่นอนแนวโน้มขึ้นอยู่ถูกไหมคะนะแต่ pattern สีก็เจอเลข9แล้วเลยตรงนี้เราก็อาจจะต้องพิจารณานิดนึงแต่เราเล่นระยะกลางเราถือตาม homily Position ได้ MJ J เหนือเส้นศูนย์ MACD โมเมนตัมขาขึ้นดีเงินเข้าที่ลดลงรายใหญ่มีไหมมีรายใหญ่ตอนนี้อยู่ที่ 21.5 นะคะนะมีอยู่เล่นระยะกลางถือต่อได้คุณตัวนี้ VPO ขึ้นมาเยอะมากเหมือนกันนะสามเหลี่ยมสีฟ้าชี้ขึ้นคู่กับอะไร pattern สีก็ขาขึ้นเลขอะไรเลขหนึ่งหลังจากนั้นขึ้นมาต่อเนื่องจนถึงเลข9หลังเลข9ขึ้นอีกนะคะแสดงว่าหุ้นตัวนี้ช่วงเวลานี้ค่อนข้างแข็งแกร่งมานะคะเราบอกว่าหุ้นที่แข็งแกร่งโอกาสที่เขาขึ้นต่อน่าจะเยอะ MJ โอเคทั้ง J อยู่เหนือเส้นศูนย์ MACD โมเมนตัมขาขึ้นเงินเข้ามีรายใหญ่ค่อนข้างเยอะ ที่นี่เนาะรายใหญ่เป็นไงบ้างคะรายใหญ่อยู่ที่ 64% นะคะทุกอย่างโอเคมีอยู่ถือต่อ ต่อมา SVR โหสามเหลี่ยมสีฟ้าชี้ขึ้นคู่กับ pattern สีก็ขาขึ้นเลข2 MJ J เหนือเส้นศูนย์ J ชี้ขึ้นมุมมันขาขึ้นมีเงินเข้ามีรายใหญ่ที่เข้ามาเกิน 25 รายใหญ่อยู่ที่ 35% แต่ว่าเขาระยะสั้นก็ overbought เนาะแต่ก็ต้องมองว่าแนวโน้มต่างๆเขาก็ยังคงโอเคอยู่แต่ว่าเราก็ต้องรอดูว่าที่นี่เขาจะขึ้นต่อเนื่องไหมสำหรับคนที่บอกว่าหุ้นที่มีจุดซื้อเราจะซื้อเราสามารถซื้อตามกราฟได้ไหมได้แต่เราก็ต้องมีจุด stop loss ด้วยอันนี้สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะต่อมา KBS ลงแรงมากบางคนจะสังเกตดูตรงนี้หุยอาจารย์ไพลินสามเหลี่ยมสีฟ้าชี้ขึ้นแล้วก็มีสามเหลี่ยมสีชมพูชี้ลงซื้อแล้วแล้วก็ขายให้เราซื้อแล้วแล้วก็ให้เราขายถูกไหมคะอย่าลืมเวลาเราดูหุ้นเนาะเราต้องดูอย่างอื่นคู่กัน <coughs> เช่นรายใหญ่สำคัญไหมสำคัญรายใหญ่เขาลดลงต่อเนื่องแสดงว่าเขาเป็นหุ้นหนึ่งตัวที่รายใหญ่กำลังขายเราสามารถเข้าซื้อหุ้นที่รายใหญ่กำลังขายไหมไม่ได้ถูกไหมคะเราก็ต้องอยู่นิ่งๆนั่นล่ะนะถ้าคนที่มีอยู่ซื้อมาหลุดถึงจุดที่เราต้องคัดต้องทำยังไงก็ต้องคัดเล่นหุ้นจุดอะไรคะจุด stop loss สำคัญมากคุณเยอะมากที่เล่นหุ้นที่ขาดทุนเพราะว่าอะไรขายไม่เป็นไม่ยอมขายก็คือไม่รู้ขายเมื่อไหร่บางคนอาจจะรู้ต้องขายแต่ทำใจไม่ได้ถ้ามี homily ก็จะทำให้เราตัดสินใจซื้อถือขายหุ้นได้ง่ายขึ้นนะคะ งั้นต่อมาเรามาดูหุ้นตัวนี้หนึ่งตัวมาลีโหลงเลงมาก เป็นไงบ้างคะขึ้นมาตรงนี้ก็คือเขาติดแนวต้านเนาะ ทะลุต้านไม่ได้เจอ pattern 4 9ขาลงเลขหนึ่งหลังเลขหนึ่งลงมาต่อเนื่องเจอเลยค่ะ MJ J ตัดลงเส้นศูนย์ของ MACD MACD โมเมนตัมขาลงเงินเงินออก รายใหญ่ก็ลดลงคุณติดต่อยเข้ามาเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ นะ ถ้าเราบอกว่าเราดูเทคนิคเป็นเราดูแนวรับแนวต้านเป็น นะเราก็รู้ว่าเขาขึ้นมาเนาะขึ้นมาเจอแนวต้าน ต้องทำอะไร <coughs> ต้องระมัดระวัง เนาะ ถ้าเราบอกว่าตรงนี้ผ่านต้านไม่ได้เจอเลขหนึ่งของ pattern 4ก็ขาลงเราก็ต้องรู้ อันนี้แสดงว่าโอกาสที่ขาลงค่อนข้างเยอะ ถูกไหมหลังจากนั้นก็คือลงแรงมาก ถ้าเราขายไม่เป็นหรือเราไม่ยอมขายเราจะขาดทุนเยอะมาก ถ้าทุกคนมี homily ทุกคนก็สามารถใช้ homily นะคะมาดูแนวโน้มดูจุดซื้อจุดขายได้นะคะ อันนี้สำหรับหุ้นตัวนี้เนาะ เลยหุ้นที่อยู่ที่ top 10 ของเมื่อวานโอเคพารินดูไป6ตัวนะคะพี่ทุกคนที่มีหุ้นตัวไหนที่อยากจะทำก็ทักไลน์พาริมาเนาะในข้อความที่ปักหมุดไว้นะคะก็จะมีอะไรก็จะมี ลิงก์ ID Line พาลินนะคะสามารถคลิกที่นี่นะคะไลน์พาลินมาสอบถามได้นะคะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนเนาะเล่นหุ้นกำไรเยอะๆเลยๆเฮงๆนะคะ อย่าลืมเนาะถ้าเราเป็น นักลงทุนเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องหาตลาดที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับเราสำหรับพี่ทุกคนที่บอกว่า เราสนใจเช่นเล่นหุ้น <coughs> จีนเล่นหุ้นอเมริกาเล่นหุ้นฮ่องกงเวียดนามเกาหลีได้นะคะหรือว่า บางคนที่เล่นหุ้นญี่ปุ่นอย่างนี้ก็ซื้อ ข้อมูลซื้อซอฟต์แวร์ของ homily ไปใช้ได้นะคะ โอเคได้เลยนะคะก็ฝากพี่ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยเนาะไว้เราเจอกันใหม่อีกทีนึงนะคะขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆสวัสดีค่ะ